สกร.อำเภอบ้านลาดเรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน
ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร. Department of Learning Encouragement DOLE สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 3,538,177 บาท เบิกจ่าย 3,399,836 บาท 58 สตางค์ คิดเป็น 96.09% การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด เป็นตัวแทนจังหวัดเพชรบุรี ร่วมจัดนิทรรศการโครงการสานพลังการเรียนรู้สู่ภูมิภาค ภาคกลาง กรมส่งเสริมการเรียนรู้สร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับคนในชุมชนอำเภอบ้านลาด ตามความสนใจและความต้องการของคนในชุมชน โดยจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวนทั้งสิ้น 5 กลุ่ม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวนทั้งสิ้น 49 กลุ่ม โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน 3 กลุ่ม โครงการการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 2 กลุ่ม โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อส่งสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุจำนวน 9 กลุ่ม ผู้ประสบผลสำเร็จสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปต่อยอดพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ได้แก่ นางสาวธนาพรเพิ่มพูน ชาวบ้านบ้านพุตูตำบลห้วยลึก จากสานตะกร้าหวายเทียมทรงรีลวดลายต่างๆ ซึ่งปัจจุบันจากรายได้เสริมเปลี่ยนเป็นรายได้หลัก ทำขายในราคาที่เป็นกันเอง ทำให้ยอดการสั่งซื้อมีอย่างต่อเนื่อง นายธนากร น่วมด้วง ชาวบ้านบ้านไร่กลาง ตำบลไร่สะท้อน จากการที่ได้เรียนรู้จากการทำเฟอร์นิเจอร์จากทางตาล นำไปประยุกต์และฝึกฝนจนสามารถทำขาย สร้างรายได้มาจุนเจือครอบครัว เป็นการนำวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่า เพิ่มราคา และยังเป็นการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนเกิดรายได้ นอกจากนั้นยังพัฒนาต่อยอดนำเส้นใยตาลมาประดิษฐ์เป็นโคมไฟอย่างสร้างสรรค์ เกิดการทำได้ขายเป็นอีกด้วย นายวัชรการ ชินวงศ์พรหม ชาวบ้านตำบลบ้านลาด ประดิษฐ์งานฝีมือการทำกำไลทองเหลืองประดับหินมงคล จำหน่ายตามตลาดนัด เปิดท้าย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาดส่งเสริมอาชีพ สินค้ามีให้เลือกหลากหลายรูปทรง เช่น กำไลหัวบัว กำไลทองเหลืองประดับหินมงคล กำไลแบบเกลี้ยง และมีการเปิดรับพรีออเดอร์จากลูกค้าที่มีความต้องการที่จะสั่งทำแบบเฉพาะ นางสุธาสินี ไม้จันทร์ ชาวบ้านบ้านประชาบำรุง ตำบลหนองกระเจ็ด เข้ามาเรียนรู้การเลี้ยงแหน่แดงจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด นำไปแปรรูปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เอาไปใช้บำรุงในแปลงปลูกผักปลอดสารพิษ ทำให้ผักที่ปลูกมีความสมบูรณ์ โตเร็ว นำไปขายสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด มีการมุ่งเน้นการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ที่เน้น New Skill Up Skill และ Re Skill ที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ บริบทพื้นที่ และความสนใจ พร้อมทั้งสร้างช่องทางอาชีพในรูปแบบที่มีความหลากหลายของกลุ่มเป้าหมาย ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้า บริการโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นส่งเสริมความรู้ สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ได้มีการจัดการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.อำเภอบ้านลาด ดังต่อไปนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษา กศน.ติวเตอร์ นวัตกรรมแบบเพชรเพชร เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และเทคนิคการเลือกตอบคำถามในข้อสอบ จากคู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เกิดทักษะกระบวนการคิดเป็น การแก้ปัญหาเป็นได้อย่างสร้างสรรค์ 2. โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย สู่การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักศึกษา และเกิดทักษะการเรียนรู้ และมีค่านิยมที่ดีในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ รักการแสวงหาความรู้ พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต พร้อมทั้งนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข 3. มีการจัดโครงการทัศนศึกษาสำหรับนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด เพื่อศึกษาแหล่งเรียนรู้ ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเพิ่มคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของความเป็นชาติไทย ทำให้นักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์ตรง จากการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของความเป็นชาติไทย พร้อมทั้งสามารถนำความรู้มาปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ยังส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงามให้กับนักศึกษากศนดำเนินการจัดโครงการธรรมะกับการดำเนินชีวิตในยุค 5G มีพลังสรรสร้างอนาคตใหม่ ใส่ใจศีลห้าเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม นักศึกษาของสกรอำเภอบ้านลาด ให้พร้อมเป็นพลเมืองดีของชาติทำให้นักศึกษากศนรู้จักหลักธรรมในพระพุทธศาสนา มีคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมที่ดีงาม ปฏิบัติตนเป็นคนดี ตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา มีความเข้าใจถึงหลักธรรมที่ถูกต้อง ตามคำสั่งสอนให้เป็นคนดี มีวินัย ค่านิยม และวัฒนธรรมที่พึงประสงค์ ตามหลักค่านิยมของคนไทย 12 ประการ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีผู้มีสิทธิ์เข้าสอบจำนวนทั้งสิ้น 146 คน เข้าสอบ 128 คน คิดเป็นร้อยละ 87.67 นางมณียาถมปัด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด เข้ารับการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ในการนี้ขอขอบพระคุณ ท่านคมสันสารแสน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี และทุกท่านที่ให้เกียรติและสนับสนุนการประเมินในครั้งนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ได้รับรางวัลคลิปวิดีทัศน์ ภาษาเพื่ออาชีพ ระดับภาคกลาง ดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ได้รับรางวัลดีเด่นสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับกลุ่มสมุทรคีรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านลาด ได้รับรางวัลสถานศึกษาและหน่วยงาน เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับดีเด่น นายจรานุวัฒน์ศรีจันทร์ครูกศนตำบลบ้านทาน ได้เข้ารับการสัมภาษณ์ เพื่อประเมินด้านทัศนคติในการปฏิบัติงานของบุคลากรต้นแบบ NFE Award ประจำปี พศ 2566 จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาด เชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ด้วยช่องทางการค้าออนไลน์บนแอปพลิเคชัน TikTok Shop และวิธีการไลฟ์สด ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเข้าใจหลักทฤษฎีของการค้าออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ และเรียนรู้การใช้งานทักษะดิจิทัลให้เกิดประโยชน์ สามารถใช้แอปพลิเคชัน Canva เป็นตัวช่วยในการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ตามความเหมาะสม และสามารถฝึกปฏิบัติการสร้างร้านค้าออนไลน์บนแอปพลิเคชัน TikTok Shop และวิธีการไลฟ์สดผ่าน TikTok Shop
จะไม่อยากจะคุยเลย หลังจากที่ไปไลฟ์สดกับครูเอมา ยอดขายฉันปังมาก เห็นไหมคะ ของดีต้องมี อันนี้ของเรามีสองสีจะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีสีดำ หกเนื้อผ้าอย่างดี ทน ยืดหยุ่นต่อการใช้งาน ไม่ขาดง่าย คู่ละ 5 บาท ถ้ายกโหลโหลละ 60 สนใจสั่งซื้อถุงมือผ้าฝ้ายในตะกร้า TikTok Shop @จิราพร1576
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ร้านฮอปฮอปฮอปคาเฟ่นะครับ ที่ร้านนะครับมีเมนูน้ำให้เลือกมากมาย ทั้งชาไทยชาไต้หวันและอีกมากมาย ที่สำคัญแม่ค้าสวยร้านตั้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านแหลมทอง เชิญมาอุดหนุนได้ครับ
ตะกร้าหวายเทียมทรงรี ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลห้วยลึก
เรามานำเสนอผลิตภัณฑ์ตะกร้าหวายเทียมใช่ไหมคะป้าเชือน ทั้งเทียมทั้งแท้นะคะ เรามาดูกันว่ามันมีลักษณะแบบไหนบ้างอ่ะพี่ป้าเชือนอธิบายลักษณะตะกร้าหน่อยค่ะ
อันนี้มันเป็นหวายเทียม
หวายเทียม
ทำความสะอาดง่าย
ค่ะ
แล้วอันนี้มันเป็นหวายแท้
หวายแท้
หวายแท้ดูแลลำบากหน่อย
ค่ะแล้วก็หวายแท้กับหวายเทียมอย่างเงี้ยค่ะป้าเชือนถ้าลูกใบเนี้ยค่ะตกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะถ้าท่านผู้ชมสนใจเราสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องไหนบ้างคะ
ทางไลน์ได้
ทางไลน์ได้
ทางทูก็ได้
ไลน์ก็ได้แล้วก็ทาง Facebook ก็ได้นะคะ สามารถแล้วก็สิ่งพิเศษก็คือเราสามารถเลือกลายได้ แล้วก็เลือกสีของตะกร้าได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสั่งซื้อโดยกดตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ